มาพูดกันดีๆกันนะ ใช่ไหมคุยกันรู้เรื่องเออมาทำไมนู่นนี่นั่นเออขอพักอาศัยกี่วงกี่วันก็ว่ากันไปถามดีๆ
เกวันเกวัน
มานักเลงกูก็
ถอย
จะยอมใครล่ะมานักเลงกูก็
ถอย
จะยอมใครล่ะ
ถอยประมาณห้า
มึงยอมไม่ออกมันกระโดดทับผมเลยมันกระโดดมาทับปุ๊บแล้วผมนอนอยู่มันทับใช่ไหมมึงไม่ออกใช่ไหมมันสาวมึงเคยเห็นเมเมเมไหมมันสาวอย่างนี้เลยไอ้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 ที่แรกเรานึกเป็นผู้หญิงเราก็ไม่กล้าสู้เป็นนึกว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็ได้จะหลบหลบหลบซ้ายหลบขวา
เรื่องเดิม กันซ้ายกันขวาเหมือนเดิม
เออกันซ้ายกันขวาพอกันใครมาปั๊บปุ๊บเอ้าพอเราสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ผู้หญิงแต่มันตัวใหญ่หน้าขาวเฉยแล้วก็ผมยาวเฉยรู้เท่านั้นแหละด้วยความเป็นนักสู้สู้เว้ย เอาคอดึงศอกไอ้ไอ้ไอ้ สู้สู้แบบสุดโอ้โหซัดกันแบบนูเนี่ยแล้วซัดกันแบบไม่ยอมใครเลยนักสู้ตอนนั้นแบบต้องการปะทะอยู่แล้วแบบระบายอารมณ์อยู่แล้วไง
นี่ก็สมถะไอ้สัส
เออตอนนั้น กดดันไงซัดอารมณ์ซัดสู้สู้ศอกเละเทะจากหน้าขาวๆแดงเขือกมาเลยผมยาวๆดึงผมมาต่อยมันก็ต่อยผมไปศอกศอกซ้ายศอก แล้วศอกจนแบบหนักศอกซ้าย
นานไหมพี่นานไหม
แล้วเราจะพยายามจะพลิกมันก็พลิกไม่ได้พยายามพลิกพลิกไม่ได้มันก็พยายามแบบ อย่างนี้เลย ผมก็ดึงหัวมันกอดมันไว้ไม่ให้มันต่อยมันก็ดัน อย่างนี้เลยมัน อย่างนี้อย่างเดียวเลย เสร็จปุ๊บ ไอเรารู้ตัวว่าเสร็จมาแน่เสร็จจังใดก็เสร็จ เหลือเฮือกสุดท้ายพลังสุดท้าย ใช้พลังแรงสุดท้ายเพื่อที่จะพลิกขึ้นมาให้ข้างบนให้ได้ ตับผมมันพลิก นิดเดียวเอง
เหลี่ยม
กำลังจะขึ้นแล้วใช้เหลี่ยมแหละไอ้ กำลังจะรู้ตัวว่ากำลังจะขึ้นแล้วมันไม้ท่าไหนมันพลิกตัวขึ้นมา พลิกขึ้นมาอีกทีนึงมันมือมันไปควายหน้าสามมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่
ไม่มันได้ไม้ไหมเออมันได้ไม้ไม่ได้ไม้เสร็จกู เสร็จปุ๊บอ่ะฟังยังไม่จบ
แย่งไม้
เสร็จปุ๊บขวาได้ไหมใช่ไหมขวามัน ง้างชี
ครับ
สิบมือกลมประนามนิ้วครับขอโทษเลย
เออ
พี่ขอโทษ
ผมขอโทษเออจะจะจะยอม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  ไหวสิเลยยกมือไหวขอโทษขอโทษเลยสิเลยยกมือไหวแล้วเขาเขาก็แบบเขาบอกเออไหวเสร็จปุ๊บมันก็เออ
ให้เขามาดับเลยโอเค
มันก็ดีตัวออก ดีตัวออกจากตัวเรา ในฝันอันนี้ในฝันในฝันอันนี้ในฝัน